สวัสดีครับผม
สวัสดีคร
สวัสัดีข่าวเด่นวันนี้
บ
Online ด้วยนะครับผมฮากิมดลภาวิจิตรครับ
ครับ สินชัยเอื้อคลาวงศ์ครับ
วันนี้มาร่วมงานอะไรยังไงพี่จ๋า
วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาดูภาพยนตร์เรื่องลับแลคำชะโนดนะครับ
ใช่ครับ
ที่โรง เอส เอฟ เซ็นทรัลลาดพร้าว
ลาดพร้าวครับใช่ครับ
ครับผม
แล้วของแขกของเราจะออกวันไหนยังไงครับ
ภาพยนตร์ของแขกนะครับจะ on air วันที่ ยี่สิบแปดกันยายนนี้นะฮะทุก
ยี่สิบแปดนะครับแต่ยี่สิบเจ็ดนี้เป็น
ยี่สิบเจ็ด เป็นรอบ
รอบสื่อ
อ่าครับผมที่สยามพารากอนนะครับผมชั้นห้าสยามพารากอนวันที่
นะครับผม <laughs> ใช่ครับ
ยี่สิบเจ็ด ส่วนวันที่ ยี่สิบแปด ก็จะออกทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศเลยครับ
ภาพยนตร์ทั่วประเทศครับ
บางทีครับเอาของแขกในยามของเราคืออะไรครับของแขกคืออะไร
นิยามของแขกเหรอครับอ่ะอาจารย์สินใจว่าไง <laughs> คือก็คือเป็น ยินหรือว่าถ้าเกิดว่าคนไทยจะเรียกว่าภูตผีปีศาจนะฮะมนุษย์เนี่ยนำยินเนี่ยมาเป็นเครื่องมือในการทำร้ายซึ่งกันและกันดังนั้นเนี่ยของแขกในนิยามตรงนี้คือ คล้ายๆลองของเหมือนของเขมร ลองของต่างๆอันนี้เป็นของแขกคือของที่เป็นฝั่งทางทางใต้ทางมาลายูนะฮะแล้วเรามาดูกันว่ามันจะมีความแรงแค่ไหนเขาบอกว่าของแขกเนี่ยเป็นไสยศาสตร์ที่แรงมากๆใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับมันเป็นของเร้นลับนะครับที่เราพิสูจน์ไม่ได้
ครับ
นะครับเราก็เลยสร้างภาพยนตร์เรื่องของแขกเนี่ยนะครับให้ดูลักษณะว่าให้ถ่ายทอดมากกว่านะครับให้เรามีจินตนาการหรือรับรู้สิ่งที่มันอยู่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับถ่ายทอดมาเป็นภาพยนตร์ต้องไปดูกันครับ
ในเรื่องบางรับบทเป็นอะไรยังไงครับ
ผมฮากิมนะครับผมรับบทเป็นชาติครับผมซึ่งเป็นเ เพื่อนคุณวินนะฮะที่จะต้องคอยดูแลประสานงานในเรื่องเอ่อพามาที่บ้านที่เกิดเหตุด้วยฮะ
ครับ
อยากให้ทุกคนเปิดใจรับเรื่องนี้หน่อยอ่ะ
ครับผมก็จริงๆอย่ารีบตัดสินจากหนังสืออย่ารีบตัดสินจากปกก่อนนะฮะอยากให้ทุกคนได้มาดูก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยหนังเรื่องนี้เนี่ยจะสื่อถึงไสยศาสตร์ว่าสุดท้ายและผลลัพธ์ของคนที่ทำไสยศาสตร์เนี่ยจะมีผลลัพธ์อย่างไรนะฮะบทลงโทษเป็นอย่างไรใช่ไหมฮะ
ครับ ก็เหมือนกันนะครับอยากให้ไปดูก่อนนะครับว่าเรื่องนี้ให้อะไรกับเราเขาเรียกว่าให้ข้อคิดมากกว่านะครับอาจจะมองว่ามันเป็นหนังอีกที่มองภาพลบหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วพอดูดีๆภาพเรื่องนี้นะครับให้ภาพเป็นบวกมากกว่า
ใช่ใช่ ครับผม
นะครับ
ฮะเป็นเหมือนคติสอนใจนะครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคอ่ะฝากหน่อยทุกโรงภาพยนตร์วันที่เมื่อไหร่เอ่ย
วันที่ ยี่สิบแปด นี้นะครับผม ยี่สิบแปด กันยายน
ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศนะครับ
ครับผมฝากของแขกด้วยครับ
ของแขกครับ
เรามีสโลแกนด้วย
ครับ
อย่ารู้อย่ารับ
อย่าลอง
อย่าลองเจอกันฮะของแขก
ยี่สิบแปดนี้ครับ
<laughs>